สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆ มาดู power supply อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ เป็น แปดสิบ พัทวัตต์เต็มเหมือนกัน ไปดูเลยครับว่าจะเป็นรุ่นอะไร วันนี้มาอยู่กับรุ่น เอส ที เจ็ดสิบ เอฟ อี เอส สองสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้นะครับผม จากทางแบรนด์ Silverstone หรือว่าหินเงินนั่นเองที่เราเรียกกัน อ่านะครับ มาดูสเปคกันนะครับ เป็นสายสีดำนะครับ แล้วก็มีพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล แบบ Silent Fan นะครับ อ่า Noise Level อยู่ที่ สิบแปด เดซิเบล นะครับผม น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่สาม กิโลกรัม Dimension หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล คูณ แปดสิบหก มิล คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล นะครับ เอ็ม ที บี เอฟ ใช้งานได้ หนึ่งแสน ชั่วโมงนะครับ แล้วก็การทำงานในความร้อนอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่สิบ องศานะครับ ทีนี้มาดู สามจุดสาม โวลต์ ได้ ยี่สิบสอง แอมป์ บวก ห้า โวลต์ ได้ ยี่สิบห้า อ่ะ ยี่สิบสอง แอมป์ โทษทีครับ อ่านผิด แล้วก็เป็น สิบสอง โวลต์ ห้าสิบสี่ แอมป์ ลบ สิบสอง ศูนย์จุดสาม แอมป์ ห้า โวลต์ vs บี Standby สองจุดห้า แอมป์ นะครับ รวมตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ หกร้อยสี่สิบแปด วัตต์ สามจุดหก วัตต์ สิบสองจุดห้า วัตต์ นะครับ ก็คือ total ทั้งหมด เจ็ดร้อย วัตต์ นั่นเอง จะมี ยี่สิบสี่ พิน นะครับ หนึ่งหัว ซี พี ยู แปด พิน สี่บวกสี่ พี ซี ไอ อี หกบวกสอง หกบวกสอง เป็น แปด พิน เนี่ย มี สี่ หัวนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็จะมี SATA Power SATA เนี่ย สี่ หัวนะครับ แล้วก็มี Molex สี่ พิน อีก สาม หัว แล้วก็มี Floppy Disk หนึ่ง หัวนะครับผม โอเค ด้านหลังเป็นอะไร ด้านหลังเป็น เป็นกราฟนะครับ เขาบอกว่า efficiency ของเขาเนี่ย กราฟขึ้นได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าข้างในกล่องจะมีอะไรให้เราบ้าง อ่ะนะครับ เอาสินค้าออกมาจากกล่องแล้วก็จะมีตัว สาย power เอ ซี นะครับ ที่เพื่อนๆจะได้ไป มีน็อตสกรูสี่ตัว มีคู่มือนะครับ เป็นแผ่นพับ สอง สองแผ่น สองชุดนะครับ แล้วก็มี ลูกอม ไม่ <coughs> ใช่นะครับ ล้อเล่น เป็นเม็ดกันชื้น แล้วก็เป็นตัว power supply เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ อันอื่นๆลงกล่องก่อน แล้วเดี๋ยวมาแกะตัว power กัน นะครับ ตัว power ข้างๆก็จะมีสเปคบอกอีกทีหนึ่ง มีข้างเดียวนะครับ พัดลม สิบสอง เซนนะครับ ด้านอื่นก็เป็นเหล็กเลยนะครับ สีดำ มีสวิตช์ ศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ เปิดปิด ทีนี้มาแกะสายดูนะครับ ว่าจะมี จำนวนหัวอะไรบ้างตามกล่องหรือเปล่านะครับ ยี่สิบสี่ พิน พี ซี ไอ อี สำหรับต่อการ์ดจอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ก็คือเป็น หกบวกสอง พินเนี่ย สี่ชุดนะครับ ตัวนี้เป็น แปด พิน ซี พี ยู แยกเป็นสีได้นะครับ หนึ่งหัว แล้วก็จะเป็น Power Star หนึ่งเส้น สองเส้นนะครับ เส้นละสองหัวก็เป็นสี่หัว แล้วก็เป็นโมเล็ก สามหัว เอาไปดิสหนึ่งหัว นะครับ ก็หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอา power Silverstone ตัวนี้นะครับ ไปต่อเข้ากับ เครื่อง test นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่ากันว่า จะได้เท่าไหร่กันบ้าง อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ power นะครับ เพื่อดูค่ากัน อ่า มันร้องแบบนี้ แสดงว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ เดี๋ยวลองเสียบให้แน่นกว่าเดิมก่อน อ่ะนะครับ เดี๋ยวเปิดใหม่ น่ะ โอเค หายแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ผมเสียบแน่นไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่ากันนะครับ ตามนี้เลย ลบสิบสอง สิบสองจุดสอง สิบสองโวลต์ สิบสอง เป๊ะ ห้าโวลต์ standby ก็ห้า เป๊ะนะครับ power good สองร้อยยี่สิบ นะครับ บวกห้า ห้าจุดหนึ่ง บวกสิบสอง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ สามจุดสาม โวลต์ ได้ สามจุดสาม นะครับ เห็นมีคนบอกว่าให้เอาฮาร์ดดิสก์มาต่อโหลดดูนะครับ ว่าไฟยังจะนิ่งอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเสียบให้ดูนะครับ สักครู่ อ่า นะครับ ผมก็ได้เอาเจ้าฮาร์ดดิสก์นะครับ มาทั้งหมด สาม ลูกนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อดูนะครับว่าไฟจะนิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ผมต่อเลยแล้วกันลูกที่หนึ่งนะครับ ใส่ไปแล้ว ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สามนะครับ อ่า นี่ผมต่อไปสามลูกนะครับ ดูค่านะครับ อ่า ไฟก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ยังเลขเดิมหมดนะครับ ห้าโวลต์ สามโวลต์ สิบสองโวลต์ โอเค เดี๋ยวผมลองปิดเปิดใหม่อ่า นะครับ ไฟก็ยังอยู่ที่ สิบสอง นะครับ เมื่อกี้เห็นเป็น สิบเอ็ดจุดเก้า แวบหนึ่ง แล้วขึ้นมา สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ อ่า สิบสองจุดหนึ่ง แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลทดสอบแล้วก็แกะกล่องรีวิวเจ้าตัว Silverstone เอส ที เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ เอส ที เจ็ดสิบ เอฟ นะครับ ตัว เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบพัทไว้ตัวนี้หากใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ